แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักของอาจารย์น็อตตี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ วันนี้จะมีแนวทางให้ FC เหมือนเดิมนะคะ เอาพี่น้องบ้านเฮาได้เนี่ย
จะบ้านเฮาได้เนาะ
เร็วเห็นในกล้องเลย
เห็นแต่อยู่โทรศัพท์หวะ
เห็นตัวจริงได้ป่ะเนี่ยเห็นตัวจริงนะ
เออเห็นตัวจริงแล้ววันนี้ แล้วมาเบิ่งเจ๊ตังไลฟ์สดซะเนาะ
เจอถ้าบ้านเฮาพี่น้อง
อ่า
เจอบ้านเจ๊ตังเองนะคะ เดินทางมาที่ตำหนักอาจารย์น็อตเนาะเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมกันนะคะว่า จะมีท่านไหนนะคะ ที่จะพูดตัวเลขเกี่ยวกับ ตัวเลขของอาจารย์น็อตบ้างนะคะ หรือว่าจะมีใครที่ฝันดี ฝันแม่นนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ พี่น้อง เป็นจังไดมื้อนี้คือใส่เสื้องามแท้
ใส่เสียงามอยู่ค่ะปู
คือใส่เสื้องามแท้ดังทั่วประเทศแล้วเนาะอาจารย์ก็ดังอีแม่ก็ดังได้ว่านี่
แม่นอยู่
สวยขึ้นตัว คนดัง คนดังสวยขึ้นตัวนะ
อย่าว่า อย่าว่าสวยขึ้นหลายอันโอ้
ฮะ เป็นจังไดโอ้แบบใดล่ะบัดนี้
โอ้ยก็ฝันดีอยู่เดิ
นี่ฝันว่าจังได
ฝันนั่นว่าอั่นพ่อมาขอเงินเกี่ยวเขาว่าซั่น ก็เลยว่ามีอยู่
บอกมีอยู่
มีอยู่ 9,000ก็สิแบ่งให้พ่อ5,000สิแบ่งให้แม่4,000
จ้ะ จ้ะ
4,000นี่โอเคบ่โอเคอยู่แล้วว่ะ
โอ้
โอเคอยู่คือเฮาก็สิโอเคตัว
หมายความว่าจังไดบัดนี้แม่
แม่เขาว่ากับปู่ดิ
ปู่เฮานี่
แม่น
ปู่องค์ดำบ่แม่
แม่น เราก็บอกอยู่เนาะว่าสิขี้กองใหญ่กว่าเก่า
โอ้
คันแม่นเราคันเขางวดนี่ติโอ้ยข่อยบอกว่าคักก็เสียงฟ้าข่อยบอกเรา
ฮะ
คักก็เสียงฟ้าเด้อปู่เด้อข่อยว่าข่อยเขาไป
ถ้าก็เสียงฟ้าดังแมันบ่แม่
แม่นข่อยบอกเราข่อยเขาไปถูเราซุมื้อเนาะข่อยบอกว่า ให้ดังก็เสียงฟ้าอีกข่อยว่า
แม่ว่านั่น
เดี๋ยวนี้ก็ดังก็เสียงฟ้าแล้วให้ดังอีกก็เก่าข่อยบอกเรา
เดี๋ยวนี้ก็ดังพอแห้งแล้ว
แม่นทั่วโลก
จ้ะ
ทั่วโลกข่อยว่า
ทั่วโลกรู้จักแล้ว
แม่น
ตามที่เพิ่น ทำนายเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่อยากเข้าไปทางไหนดีกว่าเครื่องเพิ่นเนาะพี่แม่
ตามที่อันอาจารย์เราทำนายอันเราว่า30 ปี
อ่ะ
สิมีอัน
30 ปี คืออาจารย์นี่สิดังสิมีชื่อเสียง
สิ รวยสิบ่รู้โต
แล้วก็สิรวย
เออสิรวยบ่รู้โต
รวยรวยโดยที่บ่รู้ตัวเลยบ่แม่
บ่รู้ แม่นเราว่า
อาจารย์เล่าให้แม่ฟังบ่
เราก็ว่าอยู่เดะ
ว่าแต่ก่อน FC ก็ยังบ่รู้จักพุ่นเนาะ
ว่าแต่ก่อน บ่แม่นเราเว้าแต่โดนแล้วเราว่า
อืม
อายุเรา30 ปีนี่ เราหมอทำนายทายทักเราว่า สิรวยบ่รู้โต
จ้ะ
สิขึ้นแบบบ่ได้อันคิดคาดคิดเลยเราว่าอยู่ซื่อๆก็ บ่อันนั้นเราว่า
อยู่ซื่อๆก็สิดังเปรี้ยงป้างบ่แม่
คือก็แม่นอีหลีเดะล่ะ
ตอนนี้8 งวดนี่ก็ดังพอแห้งแล้วเด้เนี่ย
แม่นแต่อีหลีได้หันตามที่นี่แม่อยู่นำเรามา
ค่ะ แม่มีหยังแบบ ปาฏิหาริย์บ่อยู่นำเพิ่นมาเนี่ยเอาเว้าสู่ FC ฟังแหน่เดี๋ยว
ก็ว่าแม่นปาฏิหาริย์อยู่เดะ
ตั้งกล้องกันแม่
ว่าแม่นปาฏิหาริย์อยู่เดะคิดหยังก็ ได้อยู่คันฟังความเล่าบ่อยบ่พลาดจักงวดเลยเดิแม่ตั้งแต่ที่อยู่นำเรามาแต่ว่าที่พลาดก็คือบ่ได้อัน
โอ้ค่ะ บ่ฟังความบ่
เออจนเราหายเนาะตะเพ็ญเด้นั่นเด้ถามเบิ่งว่าหยังนั่นนั่น
<laughs> คันฟังความอาจารย์คือบ่มีพลาด
บ่ตะเพชรอาจารย์ว่าเจ้าวางไดก็
จ้ะ
<laughs> คันตะเพชรบ่ฟังความวันนี้สิไล่ออกจากกองมรดกเลยเด้ว่าซั่นแล้วว่า
ถ้าบ่ฟังความนี่สิไล่ออกเลยแมันบ่
เออ จักงวดแล้วติจักงวดอันไอ้เพชรเจ้าบ่ได้นำอาจารย์ติ
ลืนความแม่นบ่
เออ
เรื่องไปตัดแต่ของเรา
ไปตัดเลขแล้วเนาะ
งวดก่อนไปตัด02เรานะเขาก็
ก็ใส่เอาใส่ดิ
เจ้ามาขายลอตเตอรี่ให้แล้วเจ้ายังลืนความเล่าอีก
แม่น ข่อย
<laughs> คือเจตา
บ่ใส่ บ่ อัน งวดบางหัน
เออ
ข่อยก็บ่ได้เอาหลายได้อัน46เพราะว่ามันออกแล้วบ่
เฮ้ย
บ่ได้เอาหลายคือกัน
เออ
ก็ข่อยสิได้
เนาะ
ก็นักแค่49ก็เอา4หลาย
ก็ข่อยสิเอาหลายบ่เลขอาจารย์ซุปแม่นบ่
ค่ะ
อาจารย์ซุปเนาะกินข้าวสันข้าวอยู่นี่
ค่ะ
บัดนี้แล้วเลยว่าอา ซื้อในเด้อ9 964 946นั่นแล้วว่า
ค่ะ
บาดที่นี่อีแม่บ่เอาเอาแต่94
อืม
เอาแต่94นั่นหน้าบ่มักแหมอันพระยาครูซุ่มว่าซั่นว่า
ค่ะ
จะว่าบ่มักสามตัวนี้ให้เอาเบิดโลดแล้วว่าตัดหน้าตัดหลังก็ได้
เว้ากับไผเว้ากับหลวงพ่อนี่บ่
กับอาจารย์ซุ่ม
อาจารย์ชุมพรบ่
แม่นกะหลานชายแม่เนาะ
โอ้เว้ากับเพิ่น โอ้อาจารย์เพิ่นเป็นหลานชายแม่บ่
แม่น
ป๊า
อันอีแม่นี่เป็นอาเรา
ด จ้าแม่โอ้
เขาเลยว่าอย่าตัดนะซื้อซึ่งสามตัวโลดแล้วว่า
ค่ะ ค่ะอืม
อันที่นี่คันบ่ซื้อเดี๋ยวสิเสียใจเด้แม่นอีหลีเอาแต่ไอ้แต่94เนาะไปอยากได้46วันออกแล้ววันนี้
จ้าแม่
บ้านนี้ข่อยบ่
อืม
บ่ตั้งนั่นแล้วบ่ให้ตั้งแล้ว
ฟังความลื่นแล้ว เราบ่ข่อยบ่ฟังความลื่นเราเลย
หมายความว่าอีแม่เนี่ยบ่ฟังความเพิ่นบัดนี้ฟังความละไป
เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นให้
แม่นแม่น
บัดนี้ฟังความแล้วแม่นบ่
แม่น
งวดนี้เอ้าเว้าสู่ FC แน่ย้ำความฝันของคุณแม่นำแน่คุณแม่ถึงมาจักงวดแล้วค่ะ
ย่ำ 8 งวดแล้วค่ะ
8 งวดติด
8 งวดที่บ่ได้อันบ่เว้นเลยเด้
เอาง่ายๆซะคือเฮาเชื่ออาจารย์เฮาก็เลยมีโชค
แม่น
ก่อนหน้านี้ก็คือโชคมีอยู่แต่บ่ได้
เออ พอเราสิลงเลขเราถามแม่ก่อนเลยดิแม่ซื้อเลข ลูกเราไปเราถาม
โอ้
แม่บ่ทันได้ซื้อแม่เพราะว่าแม่บ่มัก
ค่ะ ค่ะอืม
แม่อย่าว่าจังซั่นแม่ว่าซั่นว่าเอาเลขเฮาสักก่อนจังไปเอาเลขผู้อื่นแม่บ่ต้องไปซื้อเลขหลายเจ้าแล้วว่า
ค่ะ อืม
ห้ามซื้อเลขหลายเจ้าเด้อแม่บัดนี้แล้วว่า
ค่ะ
อันนี้ข่อยก็เลยฟังนำเราข่อยก็เลยได้มา8 งวดนี่คือติดๆเลย
ที่ได้เนี่ยคือพอฟังความอาจารย์เนาะ
แม่นแต่กี้
ได้อยู่สองแผงสามแผง
จ้ะ
อัน92อันบ่เราบอกอันข่อยซื้อ29แล้วแม่อันโอ้
บ่
ค่ะ
เฮาแหม
9 92แล้วแม่
บ่อยากเข้าในแหม
ข่อยบ่ได้มักอายุเจ้าแม่
บ่ให้เลยออกไป
บอก
แม่ อย่าว่าจังซั่นแล้วว่า
อย่าว่าจังสั้น
เอออย่าว่าจังซั่นเอาอายุอาจารย์นำแน่แล้วว่าบ่
ไปก็บ่อยากเข้าหลาย
ค่ะ
แม่บ่เอาแม่บ่เอา ออกมาก็อายุเราอีหลี29
อืม เห็นบ่ล่ะอันนั้นเว้าเพิ่นงวดก่อนเนาะแม่เนาะ
เออเว้าแต่งวดก่อนนี่
บัดนี้เว้างวดล่าสุดเอาสรุปตัวเลขซะแม่นว่า
งวดล่าสุด
คุณแม่หยังก็ซื้อเอาเว้าสู่ FC ฟังแหน่บางท่านยังบ่รู้
แม่สมจิต
นี่เด็กอาจารย์ขายแล้ว
คุณแม่สมจิตคือเพิ่นคุณแม่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
ทำงานอยู่ที่ตำหนักคุณแม่คือ
จ้ะ
เป็นพนักงานทำความสะอาดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเป็นแม่บ้าน
อยู่ตำหนักอาจารย์มาจากปีแล้วแม่
ว่ามัน4 ปี 5 ปีแล้วบ่4 ปี
4 ปี 5 ปี
แม่น
บ่
แม่น
5 ปีที่ผ่านมานี่ก็คือ อาจารย์เพิ่นใจดีบ่ถามแม่
ใจดีค่ะบักอย่างค่ะ
บ่ ใจดียังคัก
ปาฏิหาริย์เด้คนใจดี
เพิ่นใจดีเพิ่นมีเมตตาเนาะแม่เนาะ
เออ แม่น
อืม
อีหลี
แต่ว่าก่อนหน้านี้บ่ถือเลข แต่ว่า8 งวดหลังนี่ถือ
อืม
อันเด้อเรื่อง
อ่ะย้ำตัวเลขความฝันฝันว่าจะได้เกาะ
ฝันว่าอันอีแม่ว่าซั่นว่าอัน เบิ่งในเด้อตัวเลขแล้วว่า
ค่ะ
บัดนี้แม่สิอันสิขี่กองพ่อสิขี่กองใหญ่กว่าเก่าเด้บัดนี้แล้วว่า
มันมีคล่องบ่
อีหยังก็แม่
สิขี่กองใหญ่กว่าเก่าให้เบิ่งกองขี่พ่อแล้วว่า
โอ้ กองขี่พ่อนี่สิขี่กองใหญ่กว่าเก่า
ขาของมันเนาะ
แม่น
จ้ะแม่
สิขี่กองใหญ่กว่าเก่าเด้อบัดนี้แล้วว่า
ฮะ
สิขี่กองใหญ่กว่าเก่า
โอ้
เบิ่งคักๆแล้วว่าให้เลี้ยวเบิ่งคักๆกองขี่พ่อแล้วว่า
จ้ะ ในฝันได้นี่
ในฝันเด้
อันนี้คือปู่องค์ดำแม่นบ่
แม่น
โอ
หัน้ล่ะไปทำความสะอาดอยู่หันล่ะไปปัดไปกวาด
เอ้าสิบ่ขนลุกซะบ่พี่น้อง
ลาข่อยไปทำความอยู่หันข่อยเลยว่าจังซี่อัน
ฟังคุณแม่แล้วเว้า เออ
พ่อเอ้ยว่าซั่น
จ้ะ
ให้ลูกอันปังๆในเด้องวดนี้มีศีลหลายข่อยว่า
แม่ว่า ให้ปังๆนี่เด้อว่าติแม่
แม่น ให้มีโชคมีลาภหลายๆแน่
แม่ได้บนเพิ่นไว้บ่สำหรับตัวแม่เอง
แม่บ่บ่นเด้เพราะว่าแม่ถวายชีวิตของแม่เป็นผู้รักษาเราอยู่หั่น แบบว่าบ่บ่นหยังสิเอาชีวิต
แม่ไม่บนแต่แม่ถวายชีวิตเลย
เออให้ว่าสิทำความสะอาดเฮ็ดหยังให้คนรับห้น้าถือตาเราทั่วโลก
โอ จะดูแลปู่กับสถานที่ปู่กับคนมากราบไหว้ไปตลอดชีวิต
แม่นหม้ องหันเออ แม่นคือ
อยู่ตำหนักอาจารย์นี่
แม่น
ค่ะ
อันข่อยว่าคันข่อยเฮ็ดบ่ได้ข่อยก็สิบอกคันข่อยเฮ็ดได้ข่อยก็สิมาเฮ็ดซุมื้อข่อยว่าข่อยก็ไปฮอดไปถูเลาซุมื้อนี่ล่ะ
แม่ไปทำความสะอาดทุกมื้อให้เพิ่น
แม่น แม่น
ว่าแม่มาตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงเฮ็ดนำเพิ่น
มาแต่6 โมง
โอ้แล้วแต่แม่คันแม่ตื่นเช้าแม่ก็ฟ้าวมา
เลิก นึ่งข้าวแล้วแม่ก็มาบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลย
จ้ะโอ
บัดทีนี้ก็อัน
้
ลงพุ่นแล้วก็มาเข้าปู่เพราะว่าทำนี้เราบอกให้ทำความสะอาดว่าไปเข้าปู่ทำความสะอาด
ค่ะ
บ่ได้
มากินผลไม้น้ำปูก็อิ่มแล้วแม่นบ่แม่ <laughs> กินน้ำก็ผลไม้
เออ บ่ได้กินข้าวก็ดอกกระเดียได้กินน้องปูกินนี่แหละกินได้น้อง
อันอิ่มทิพย์น้ำปูแม่นบ่เนี่ย
แม่น อีหลี เดี๋ยวนี้ข่อยยังบ่ทันได้เอาข้าวลงท้องข่อยจะค้ำอยู่ข่อยยังอยู่ได้
มาแม่เอาสรุปตัวเลขที่แม่มากที่สุดกับของอาจารย์นำ
กี่เที่ยง 07
07
08
08
78
78
04 เน้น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 
04 สามตัวมีบ่สามตัว
สามตัวกะ087
087
048
048
นี่ล่ะเน้นแล้ว
อ่ะ อันนี้คือตัวที่แม่เน้นมากที่สุดค่ะ
มาก07กับ08
ได้ซื้อไว้
หนักๆเด้งวดนี้ซื้อแล้ว
ซื้อไว้แล้วบ้าง
ซื้อแล้ว
บอกซื้อไว้หลายว่างวดนี้พิเศษบอกขี่กองใหญ่ว่างวดนี้
ว่าขันแม่นว่าขันถือขันแม่นแล้วขันเข่าบ่กองใหญ่อีหลีได้
ค่ะ
คักว่างวดวังหันอีก
อ๋องวดนี้ต้องคักกว่างวด
แม่น
ก่อนนะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
ขอแล้วเขาไปทุกมื้อขอทุกมื้อ
ก็จะเป็น จ้ะ จะได้ก็ให้ FC ส่งๆมันมานํกันเนาะ ขันมาก็เจอแม่อยู่นี่เด้อพี่น้อง
จ้ามาน้ำกันให้เจ๊ตังสู้ๆมันๆด้วยค่ะ
อยู่ตำหนักคุณแม่ทำความสะอาดให้ปู่นะคะ
จ้า จ้า
คุณแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ทำงานอยู่ที่ตำหนักของอาจารย์น็อตแล้วก็ดูแลตรงที่ปู่องค์ดำอยู่นะคะ
ปูเวศ ปูเวศ
ปู่เวทด้วยเนาะทุกปู่เลยที่อยู่ในนี้บ่
แม่นค่ะ
ทำความสะอาดทั่วตำหนักนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่มาก็ช่วยกันดูแลความสะอาดในตำหนักด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภในงวดนี้นะคะจำคำเพิ่นไว้เด้อแม่ว่าสิขี่กองใหญ่กว่าเก่าแสดงว่างวดนี้นะคะ ปังปังเฮงเฮงแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ ทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ